ยุคที่เศรษฐกิจผันผวน ข้าวของแพงแซงรายรับ ความมั่นคงในชีวิตอาจดูเลือนลาง แต่สำหรับข้าพเจ้า คุณครูยุพิน สุวรรณโสภา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการขอนแก่น ความมั่นคงเริ่มต้นจากความพอเพียง ข้าพเจ้าได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ในชีวิตจริง ใช้จ่ายอย่างมีเหตุผล ปลูกพืชผักสวนครัวไว้บริโภค ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น และมีรายได้เสริมจากสิ่งที่เหลือแบ่งปัน และเพราะเชื่อว่าการให้คือการสร้างอนาคต ข้าพเจ้าจึงถ่ายทอดแนวความคิดพอเพียงให้กับลูกๆ นักเรียน ผ่านกิจกรรมการออม การเกษตร และทักษะอาชีพสุจริต เพื่อปลูกฝังรากฐานชีวิตที่มั่นคง ยั่งยืน และมีความสุข